ในหัวข้อนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการ Copy การเคลื่อนย้ายและการวางในรูปแบบต่างๆนะคะ การ Copy คำสั่งจะอยู่ในแท็บของ Home และจะอยู่ในกลุ่มของ Paste Cut Copy ตรงนี้นะคะ การ Copy ทำได้ทั้งแบบใช้คีย์ลัดและใช้คำสั่งจากเมนูนะคะ เราเริ่มเรียนรู้จากการใช้คีย์ลัดกันก่อนค่ะ สิ่งแรกสุดไม่ว่าจะเป็นการ Copy หรือการเคลื่อนย้าย คือเราต้องรู้ว่าเราจะ Copy หรือเคลื่อนย้ายอะไร ให้ไปที่ตำแหน่งนั้นโดยใช้เมาส์ไปคลิกนะคะ เมื่อคลิกได้แล้วคำสั่งที่เป็นคีย์ลัดของการ Copy คือ Ctrl C คำสั่งที่เป็นคีย์ลัดของการวางคือ Ctrl V คำสั่งที่เป็นคีย์ลัดของการย้ายคือ Ctrl X ค่ะ เรามาเริ่มจาก Ctrl C กันก่อนนะคะ มาตำแหน่งที่ต้องการจะเคลื่อนย้าย กด Ctrl ค้างไว้แล้วกด C ค่ะ เมื่อปล่อยปุ๊บ มันก็จะมีกรอบสีเขียวเคลื่อนไหว แสดงว่าข้อมูลตรงเนี้ยภายในกรอบเนี้ยเราต้องการจะ Copy ต่อมามาในตำแหน่งที่เราต้องการจะวางค่ะ คีย์ลัดของการวางคือกด Ctrl ค้างไว้แล้วกด V ข้อมูลที่เราต้องการก็จะมาวางไว้ให้ในตำแหน่งนั้น กด Escape 1 ครั้งค่ะ ตัวกรอบเคลื่อนไหวสีเขียวก็จะหายไป การ Copy หรือการเคลื่อนย้ายสามารถทำเป็นกลุ่มข้อความได้ค่ะ ในกรณีนี้ลองเลือกตั้งแต่กระทรวงกลาโหมจนถึงตัวสุดท้ายนะคะ เราต้องการจะ Copy ก่อนค่ะ กด Ctrl ค้างไว้แล้วกด C มาตรงตำแหน่งที่เราต้องการจะวาง กด Ctrl ค้างไว้แล้วกด V ค่ะ ยกเลิกการ Copy กด Escape 1 ครั้งค่ะ ต่อไปเป็นการ Copy แบบใช้คำสั่งจากเมนูด้านบนนะคะ เลือกข้อความที่ต้องการค่ะ กด Copy มาตำแหน่งที่ต้องการจะวาง กด Paste ค่ะ กด Escape ออก ต่อมาค่ะ เป็นการ Copy ในรูปแบบของรูปภาพนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราเลือกต้นฉบับที่เราต้องการจะ Copy มาที่คำสั่ง Copy ค่ะ ด้านข้างของคำสั่ง Copy จะเห็นมีปุ่มชี้ลงอยู่ ตัวนี้เรียกว่า drop down นะคะ กด drop down ลงมาค่ะ จะมีคำสั่ง copy as picture กดค่ะ ตัวนี้เราเลือกเป็น as show on screen นะคะ แล้วก็ format ให้เป็น picture ไว้ เลือกโอเคได้เลยค่ะ เมื่อเรากดโอเคเสร็จแล้ว จะสังเกตว่ามันต่างกับการ Copy ธรรมดาทั่วไป คือมันไม่มีกรอบสีเขียววิ่งนะคะ แต่ข้อมูลมันอยู่ในคลิปบอร์ดของเราเรียบร้อยค่ะ มาตรงตำแหน่งที่เราต้องการจะวางได้เลย และกด Paste ค่ะ จะเห็นความต่างออกไปจากครั้งที่แล้ว คือมันเป็นกรอบที่สามารถมีกลมๆตรงนี้ค่ะ ที่สามารถจะเลื่อนขยายย่อให้เล็กให้ใหญ่ได้ เรามาลองเลื่อนขยายดูนะคะ มาตรงปุ่มไหนก็ได้ค่ะ ตรงมุมตรงนี้สังเกตว่าเมาส์จะเปลี่ยนไปจากลูกศรที่เป็นกากบาทบวกแบบนี้นะคะ เมาส์จะเปลี่ยนไปเป็นรูปของลูกศรสองทาง ถ้าเราต้องการขยายก็กดเมาส์ค้างไว้ และกดขยายออกมา ถ้าเราต้องการย่อเหมือนเดิมค่ะ กดมาให้เมาส์เปลี่ยนเป็นลูกศรสองทางนะคะ แล้วก็กดย่อค่ะ ย่อได้ทั้งความกว้างความสูงหรือดึงด้านข้างก็ได้นะคะ นี่คือลักษณะของ Copy as Picture ค่ะ คือมันจะเอาข้อมูลที่เรา Copy เนี่ยมารวมไว้เป็นรูปภาพ ถ้าเราต้องการจะย้ายภาพที่เรา Copy มาไปในส่วนอื่นๆ เลื่อนมาตรงไหนก็ได้ในรูปภาพนะคะ มันจะปรากฏลูกศรที่เป็นลูกศรสี่ทางแบบนี้ กดเมาส์ค้างไว้และเคลื่อนย้ายได้เลยค่ะ สังเกตว่ามันไม่ได้มาเฉพาะข้อความนะคะ มันมาแม้กระทั่งของเส้นกรอบด้วยนะคะกลับมาวางที่เดิมก่อนนะคะ แล้วการ Copy เป็นรูปภาพต่างกับการ Copy ธรรมดาอย่างไรนะคะ การ Copy ธรรมดาเราสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้ค่ะ ส่วนการ Copy เป็นรูปภาพเราจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลด้านในได้นะคะ แต่เราจะสามารถเคลื่อนย้ายรูปภาพของเราได้อย่างอิสระนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของการเคลื่อนย้ายค่ะ การเคลื่อนย้ายเหมือน Copy เหมือนกันค่ะ จะสามารถใช้ได้ทั้งคีย์ลัด และใช้ได้ทั้งคำสั่งจากเมนูนะคะ เริ่มจากการใช้คีย์ลัดกันก่อนค่ะ เลือกข้อความต้นฉบับค่ะ การเคลื่อนย้ายคีย์ลัดคือ Ctrl ค้างไว้และกด X ค่ะ มาตำแหน่งที่เราต้องการจะวาง คำสั่งคีย์ลัดในการวางเหมือนกันค่ะ คือ Ctrl V ค่ะ การเคลื่อนย้ายต่างกับการ Copy คือ Copy ข้อความต้นฉบับจะอยู่ที่เดิม เมื่อเรามาวางจะเกิดข้อความ 2 ชุด แต่การเคลื่อนย้ายจะต่างออกไปค่ะ การเคลื่อนย้ายคือข้อความต้นฉบับจะถูกย้ายมาอีกตำแหน่งหนึ่ง นั่นคือ ข้อความจะเหลือแค่ข้อความชุดเดียวนะคะ อันนี้เราเรียนรู้เรื่องการใช้คีย์ลัดกันแล้ว เราลองมาดูคำสั่งในเมนูค่ะ เลือกข้อความต้นฉบับค่ะ เป็นกลุ่มก็ได้เหมือนเดิมนะคะ กดที่คำสั่งคัดค่ะ มาในตำแหน่งที่เราต้องการจะเคลื่อนย้ายมานะคะ กด Paste ค่ะ อันนี้ข้อความทั้งหมดของเราก็มาแล้ว ต่อมานะคะเรามาดูเทคนิคการ paste หรือการแปะในรูปแบบต่างๆ ว่ามันมีเทคนิคอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกค่ะ เรามาดูข้อมูลต้นทางของเราก่อน ข้อมูล 3 ตัวบนเป็นข้อมูลที่มีการจัดรูปแบบของตัวอักษร ให้เป็นตัวหนาใส่สี การจัดให้อยู่กึ่งกลาง ส่วนข้อมูลตัวเลข ตัวนี้จะเป็นสูตร ไม่ใช่เป็นตัวเลข 2 นะคะ แต่มันเกิดจากการที่นำสูตร1บวก1มันผลออกมาเป็น 2 ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ เป็นค่าสูตรเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นการจัดรูปแบบในรูปแบบ percentage ดูข้อมูลต้นฉบับนะคะ ข้อมูลต้นฉบับเป็น 5.1% นะคะ แต่อันนี้เป็นการจัดรูปแบบให้เป็น percentage ที่มีจุดทศนิยม 2 ตำแหน่ง ส่วนตัวนี้เป็นการจัดรูปแบบให้มีเส้นกรอบ มีลักษณะเป็น accounting ที่มีจุดทศนิยม 2 ตำแหน่ง ถ้าเกิดเราต้องการจะให้ข้อมูลของเรามาแค่ค่านั้นๆ โดยไม่มีการใส่สูตรหรือการจัดรูปแบบทำยังไง มาลองดูกันนะคะ อย่างแรกค่ะ เลือกข้อมูลต้นทาง ใช้ shortcut นะคะ กด Ctrl C ค่ะ แล้วมาตรงตำแหน่งปลายทางที่เราจะวาง กดเมาส์ขวาค่ะ มันก็จะขึ้นเมนู shortcut มาให้เรานะคะ เราลองไปที่ value ค่ะ แล้วก็กดวางค่ะ กดวางไปสังเกตค่ะ การจัดรูปแบบตัวอักษรถูกปลดออกหมด ในเรื่องของตัวเลขจากตรงที่เป็นสูตร มันมาเป็นค่าตัวเลข เฉยๆ ไม่ได้มาเป็นสูตร ตัวเลขถูกปลดการจัดรูปแบบออกทั้งหมดจากที่ตัวนี้จัดเป็น percentage มันก็จะถูกปลดออก ตัวนี้ถูกจัดรูปแบบเป็น accounting ก็จะถูกปลดรูปแบบออก แล้วก็ไม่มีเส้นกรอบ นี่คือผลของการ paste แบบ value ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นการ paste แบบ formula นะคะ เรามีการ Copy ข้อมูลตัวนี้ไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเรามา paste ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ Copy ไว้ก็เลือกคลุมข้อมูลแล้วก็กด Ctrl C ใหม่ อันนี้เรามาที่ตำแหน่งปลายทางนะคะ แล้วก็กดเมาส์ขวาค่ะ เลือกการ paste แบบ Formula ดูเผินๆเหมือนกับการ paste แบบ value เลยนะคะ เพราะว่ามันถูกปลดการจัดรูปแบบตัวอักษรออกทั้งหมด แต่สิ่งที่ต่างค่ะ Paste Formula มันจะดึง Formula มาใส่ให้เรา field ไหนที่เป็นการคำนวณ มันจะดึงการคำนวณมาใส่ให้เรานะคะสองตัวนี้เป็นต้นทางเป็นการคำนวณ ปลายทางก็เป็นการคำนวณ แต่จะไม่มีการจัดรูปแบบใด ๆ ทั้งสิ้น ทีนี้ถ้าเราต้องการจะ Copy เฉพาะรูปแบบ สมมุติแก้วพิมพ์ข้อมูลตรงนี้ค่ะ เป็นกรมทรัพย์สิน ทางปัญญา และแก้วอยากให้รูปแบบข้อมูลเป็นเหมือนข้อมูลตรงนี้ แก้วจะทำได้ยังไงบ้าง แก้วไม่อยากมานั่งเซตข้อมูล set formatting ข้อมูลหลาย ๆ ครั้งนะคะ เราใช้วิธี Copy ค่ะ เราอยากได้ข้อมูล เราอยากได้รูปแบบแบบตัวนี้ใช่ไหมคะ Copy มา กดเมาส์ขวาค่ะ เลือก Copy กดเมาส์ขวาค่ะ เลือก Paste แบบที่เป็น formatting สังเกตไหมคะ รูปแบบ มาเฉพาะรูปแบบค่าของข้อมูลไม่เปลี่ยน ต่อมาค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของตัวเลข สมมุติที่ตัวนี้นะคะ แก้วมีค่า 5,000 อยู่ แต่แก้วอยากจะจัดรูปแบบเป็นแบบตัวนี้ค่ะ ให้เป็น format แบบ accounting นะคะ แล้วก็มีเส้นตารางแบบนี้ แก้วขี้เกียจมานั่งจัด format ใหม่ทีละอัน แก้วทำได้ด้วยการกดมาที่รูปแบบต้นทางที่เราต้องการค่ะ กด Ctrl C มาตรงปลายทางที่เราต้องการ กดเมาส์ขวาค่ะ แล้วก็เลือก formatting สังเกตไหมคะว่าค่าตัวเลขไม่เหมือนกัน ค่าตัวเลขตัวนี้เป็นตัวที่เรา key in ไว้เมื่อสักครู่ แต่รูปแบบมาเหมือนกับต้นทางที่เราทำมาแล้ว อันต่อมาที่ใช้บ่อยค่ะ คอลัมน์ตัวนี้ค่ะ สังเกตนะคะว่ามันจะแคบกว่าคอลัมน์ด้านข้างเคียงหรือคอลัมน์อื่นๆ เราสามารถ Copy ความกว้างของคอลัมน์มาได้ค่ะ เลือกคอลัมน์ต้นทางที่เราต้องการจะ Copy ความกว้างขนาดความกว้างของเขานะคะ กด Ctrl C ค่ะ มาที่ตำแหน่งคอลัมน์ที่เราต้องการจะให้เขากว้างเท่ากัน กดเมาส์ขวาค่ะ อันนี้พิเศษขึ้นมานิดนึงค่ะ เลือกเข้าไปที่คำว่า Paste Special นะคะ หาคำว่า Column Width ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเค ความกว้างของเราก็จะถูกขยายออกมาให้เท่ากับคอลัมน์ต้นทางนะคะ อีกอันนึงที่เราใช้กันบ่อยๆนะคะ จะเป็นเรื่องของการ transpose ค่ะ สมมุติเรามีคอลัมน์ที่เป็นแนวตั้งแบบนี้ แต่เราต้องการเปลี่ยนให้คอลัมน์แนวตั้งแบบนี้กลายเป็นคอลัมน์แนวนอน ถ้าเราต้องมานั่งพิมพ์หรือการ Copy Paste ทีละอันมันก็เมื่อยนะคะ เราก็ใช้วิธีลากคลุมข้อมูลทั้งหมดที่เราต้องการค่ะ กด Ctrl C มาที่คอลัมน์ปลายทาง กดเมาส์ขวาค่ะ แล้วก็เลือก Transpose ข้อมูลทั้งหมดก็จะมาทั้งรูปแบบ ทั้งสูตร ทั้งการจัดรูปแบบต่างๆนะคะ มันก็จะมาให้เราหมด แต่ว่ามันจะกลับด้านจากแนวตั้งเป็นแนวนอนให้เราค่ะ และนี่ก็คือเทคนิคพิเศษของการ Paste ค่ะ